นี่นะครับ กึกประตู ชัดมาก พวงมาลัยไม่มีลอกนะครับ เบาะ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่นะครับ สตาร์ทแล้ว นิ่งมาก กระจกไฟฟ้านะครับ ทำงานทุกบาน รับหลังคาผ้าหลังคา ไม่เปื้อนนะครับ แล้วก็กระจกพับไฟฟ้า ไม่หักนะครับพับได้หมด นะครับวิทยุ ไอ้ปุ่มปรับพวกนี้ใช้ ต้องเปิดก่อน นี่เปลี่ยนเพลงนี่เพิ่มเสียงลดเสียง นี่ครับเลขใหม่ อันนี้กล้องหน้ารถนะครับเจ้าของเดิมเขาติดมาก็ ไม่ได้เอาออกนะครับชัดดีเดนโก้ เดี๋ยวแป๊บนึงจอมันจะดับนะครับ จะได้ไม่กวนตาเวลาเราขับรถมันจะติดตอนเราเปิดครั้งแรก นะครับ ช่องแอร์นะครับไม่มีแตกหัก นะครับ พวกกล่องเก็บของครับ จะเป็นกล่องเก็บของ นี้กระจกบานหน้านะครับนี่กระจกแท้โลโก้ Honda ถ้าเปลี่ยนมา โลโก้ที่กระจกจะไม่มี นะครับ บานเล็กๆนี่ก็ด้วยโอเปร่า นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่เห็นอะ โอเค นี่ครับ นี่นะ ทุกบานนะครับแท้เดิมหมด นี้ฝากระโปรงท้ายนะ Civic นะครับ พวกคราบพวกอะไรอยู่หมดก็คือ รถมันไม่ได้ถูกทำสีมาเลยอะ นี่นะครับเปิดฝาท้ายมาพวกตะเข็บ นะครับอันนี้หมุดเนี่ยอันนี้จะเป็นสติกเกอร์ใสเนี่ยยังอยู่ ตะเข็บอยู่ครบ นะครับสติกเกอร์ใสตะเข็บ นะครับ แล้วก็ตัวฝาท้าย นะครับ เดิมๆ น็อตผมไม่แน่ใจเปิดดูได้ไหม จะเห็นน็อตไหมเนี่ย มันไม่เห็นนะอ๋อนี่ นะครับน็อต อันนี้รอยมันไขมาจากโรงงานนะ ไม่ได้รอยขยับ หรืออะไร ใหม่ๆนะครับนี่รอยเก่า กระโปรงหน้านะครับ อันนี้ห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์ก็มาแบบนี้เลย นะครับรถเขาใช้ไม่เยอะ นะครับฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่ครับแต่ว่ามีรอยนะครับมีรอยถอดแต่ไม่ใช่รอยใหม่นะเป็นรอยเก่า เป็นรอยเก่าก็คือเหมือนเขาเคยเคลมฝากระโปรงมานานมากแล้วแหละ นะครับ น่าจะแบบหินกระเด็นหรืออะไรเงี้ยเพราะเนี่ยดูนะ เลขตัวถังนะครับ มันจะตรงกันกับเล่ม นะครับ เลขตัวถังนะ MRHFD เนี่ย1640 AP 106354เนี่ยเห็นไหมเลขตัวถังมันตรงเป๊ะอะไรกับบาร์โค้ดตรงนี้ นะครับเนี่ยฝากระโปรงเดิม เครื่องยนต์นะครับ ที่เหลือก็เนี่ยตะเข็บพวกนี้ คานนี้คานหน้านะครับไม่เคยโดนนะ มันจะมีพลาสติกบังอยู่นิดนึงอันนี้ตอนนี้น่าจะชัดหน่อย คานหน้าซับหน้า เนี่ยครับ แล้วก็รถคันนี้เพิ่ง service มาเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องมา นี่น้ำมันเครื่องใสมาก ไม่ใช่ไม่มีนะมีแต่มันใสมากนะครับ เขาเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องมาก่อนที่จะขาย นะครับดู กรองอากาศกัน นี่นะครับ ขาวจั๊วเลยเห็นไหมกรอง แท้ Honda ด้วยนะนี่ เขาเปลี่ยนในศูนย์นะครับ เปิดประตู กึกประตู นี่ครับ นี่ครับประตู ครับนี่ก็ประตูเดิมหมดนะครับ เพลทของรถนะครับอยู่ตรงนี้ อยากดูนี่ไหมเม็ดอาร์คผมเปิดเม็ดอาร์คให้นี่ เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คประตูนี้นะครับ นี่เป็นส่วนของเบาะนะครับ นี่นะครับ เกะหน้า ใต้พรม พรมสะอาดมาก นะครับอันนี้คือตัวเบาะหน้านะครับ ประตูด้านหลังนี่นะครับดูกึกประตูนะ ประตูเขาจะมีขั้นของเขาอยู่ เดี๋ยวแป๊บนะครับอันนี้เบาะหลังนะครับ นี่ของผมเอง เบาะหลัง ก็ ดีนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง เบาะหลังนะครับนี่ สบายเพราะว่าเบาะมันยาวนะครับขา หัวติด ไหมพอดีมือสอดผมสูง176ครับ อันนี้ส่วนของเบาะหลังนะเมื่อกี้มันมีของ นี่นะครับไม่มีรอยนั่งเลยอะ รอยนั่งน้อยมาก ไม่ค่อยเขาไม่ค่อยใช้เบาะหลัง อันนี้เม็ดอาร์คนะครับเปิดให้ดู ต้องค่อยๆแกะนิดนึงเดี๋ยวใส่คืนไม่ได้ นะครับ สมบูรณ์นะ นะครับ ตูหลัง นี่ครับ เบาะนะครับ มีที่วางแขน นี่ที่วางแขนจะมีที่วางแก้ว นะครับอันนี้ระยะเบาะที่ผมปรับมานะเหลืออยู่เหลือเยอะเลย ให้เห็นยังไงดีเนี่ย เหลือเยอะ ครับ ก็เม็ดอาร์ค อึ๊บ นี่นะครับ ข้างหน้า เม็ดอาร์คนะครับนี่ เดี๋ยวไม่อยากดึงเยอะครับเดี๋ยวมันหลุดมาทั้งหมดแล้วมันใส่ยากนะครับ ยางเนี้ย เดี๋ยวมันไม่เข้ารูป นะครับเนี่ยพวกหมุด ประตูนะครับ อันนี้ยาง นี่เบาะนะครับผม ที่บังแดดมีกระจกนะครับทั้งสองด้าน ที่บังแดดนุ่มด้วยนะไม่ใช่พลาสติกนะเป็นนุ่มนุ่ม ไฟนะครับติดหมด